สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะ ในร้ายมีดี ในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ คนที่ติดตามเอา ใหม่และติดตามเก่านะคะ คนที่น้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ แต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะ มาค่ะวันนี้นะคะค่ำคืนนี้เราจะมาส่งทุกคนเข้านอนนะคะ เราตั้งชื่อ random ว่า ดวงจิตที่อาฆาตพยาบาทคุณนะคะ นับภพนับชาติไม่ถ้วน ตอนนี้เขาอโหสิกรรมให้คุณหรือยัง ดวงจิตนะคะ ที่อาฆาตพยาบาทคุณนับภพนับชาติไม่ถ้วน ตอนนี้เขาอโหสิกรรมให้คุณหรือยังนะคะ และตอนนี้นะคะ เขาไปอยู่ที่ไหน ณ จุดไหนของภพภูมินะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเคค่ะนะคะ ดวงจิตนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครนะคะ นับภพนับชาติไม่ถ้วนนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ พ่อแก่แม่แก่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า พ่อซื้อแม่ซื้อ อาจจะเป็นเด็กก็ได้นะคะ ที่อาฆาตพยาบาทคุณนับภพนับชาติไม่ถ้วนนะคะ เขานะคะ อโหสิกรรมให้คุณหรือยังนะคะ หรือว่าเขายังอาฆาตมาตร้ายในชีวิตคุณให้คุณเจออุปสรรคต่อไปนะคะ ไม่ให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ หรือยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาอโหสิกรรมให้คุณหรือยังนะคะ ขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ มาดูตัวตนของ เขาก่อนเลยว่าตอนนี้เขาอนุญาตให้เราเปิดไพ่ไหม และเขาคิดยังไงกับคุณ ทุกคน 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 ความอาฆาตพยาบาทในอนาคต เราบอกเลยว่าบุญกุศลของคุณแรงมาก บุญกุศลที่นะคะ ที่คุณทำไปให้เขานะคะ ความอาฆาตพยาบาทของเขาได้จบสิ้นสุดลงแล้วนะคะ นี่คือในอนาคตของเขา เขามาบอกว่านี่คือใครคะ นี่คือนะคะ จิตอาฆาตพยาบาทคุณตั้งแต่เก่าก่อนที่ฝังรากฝังโคนนะคะ จมดิ่งเลยนะคะ เขามาบอกคุณเลยว่านะคะ เขาจะเอาโหสิกรรมให้คุณนะคะ ณ ตอนนี้เขาอยู่ในจุดไหน เขาอยู่ในภพภูมิที่เป็นมนุษยภูมินะคะ ตกภูมิ เป็นเขาจะได้เป็นพรหม คนที่เป็นพรหมก็คือคนจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ นั่นเองนะคะ บางคนไปตกที่ สวรรค์ภูมิก็คือเป็นเทวดานะคะ ตอนนี้ภพภูมิของเขา เขาไปเป็นเทวดา นั่นค่ะ นั่นเองนะคะทุกคน ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะทุกคน อ่ะ เราโชว์นี้ไว้ก่อนแล้วกัน เอาเราหาไม่เจอ นะคะเขาไปอยู่เป็นเทวดานะคะนี่คือจิตที่อาฆาตพยาบาทคุณนะคะนับภพนับชาติไม่ถ้วนเทวดามีทั้งเทวดาดีและไม่ดีนะคะถ้าอ่านตำรานะคะโหรไทยก็จะมีตำราแบบว่ามีทั้งเทวดาที่เป็นมิตรและเทวดาไม่ดีนะคะอ่ะเรามาดูนะคะตอนนี้นะคะจิตของเขาเป็นอย่างไรนะคะจิตของเขาที่อาฆาตพยาบาทคุณนะคะเขามองคุณเป็นคนอย่างไรณเวลานี้นะคะจิตที่อาฆาตพยาบาทคุณตอนนี้เขามองคุณเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันเลยค่ะ ทุกคน เขามองคุณว่านะคะเขามองคุณเป็นมิตรกับคุณแล้ว ขอบคุณค่ะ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 จากที่ความอาฆาตพยาบาทคาดแค้นนับภพนับชาติตอนนี้เขามองคุณเป็นแค่มิตรของเขาเขามองคุณเป็นแค่คู่รักนะคะเป็นคู่รักบางคนนะคะที่อาฆาตพยาบาทคุณคือคู่รักแต่เก่าก่อนของคุณนับภพนับชาติไม่ถ้วนตอนนี้คุณได้ตัดเวรตัดกรรมกับเขาแล้วนะคะนั่นเองนะคะเขามองคุณเป็นแค่นะคะเพื่อนคนหนึ่งเป็นมิตรคนหนึ่งเป็นคู่รักคนหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนจบเลยไหมไพ่ดีมากนะคะเขามองคุณเป็นคนสวยคนงามเป็นคนที่มีแสงประกายในตัวเองนั่นเองนะคะเขาภูมิใจในตัวคุณเพราะอะไรเพราะบุญกุศลที่คุณทำไปให้เขาไม่ว่าวันออกพรรษาหรือวันเข้าพรรษานี่คือสิ่งที่เขามาบอกคุณชีวิตของเขามีความสุขมากนี่คือดวงวิญญาณ นะคะจิตที่อาฆาตคุณเขามารับบุญกุศลกับคุณอุ้ยทุกคนจบเลยเหอะไพ่ดีขนาดนี้นี่ไพ่ตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วอะ อันนี้พูดจริงๆนะทุกคน นะคะแสงสว่างที่วันออกพรรษาในคืนวันออกพรรษาถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาวันนี้วันที่เท่าไหร่ถึงแม้ว่าวันจะผ่านมาวันที่20มันจะผ่านมาใช่ไหมวันอาทิตย์20หรือเปล่าคะนะคะมันจะผ่านมาหลายวันแล้วนะคะ วันที่17 18 19 20 4วันแล้วนะคะนี่คือแสงสว่างที่นะคะ เขาได้รับจากคุณจากค่ำคืน15ค่ำเดือน11นั่นเองนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่นะคะยมบาลยมทูตท่านท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ไม่ทำงานเขาเรียกว่าวันเปิดนรกนั่นเองนะคะนรกไม่ทำงานปิดการทำงานนะคะ1ปีจะมี4วันที่นรกปิดการทำงานนั่นเองนะคะเขาก็เลยได้รับบุญกุศลกับคุณเต็มเปี่ยมในวันออกพรรษาขึ้น15ค่ำเดือน11นั่นเองค่ะนะคะตอนนี้เขามองคุณเป็นมิตรมากเขามีแต่ความสุขที่จะมอบให้คุณเขารักคุณนะคะในสิ่งที่คุณส่งให้เขาทุกค เขาเดินทางไปในภพภูมิของเขาแล้วค่ะ เขาได้เดินทางไปในภพภูมิของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาได้ก้าวไปสู่ประตูที่ภพภูมิที่เขาจะไปเป็นเทวดา จากบุญกุศลที่คุณมอบให้เขา อุทิศให้เขา นั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อค่ะ ทุกคน ไม่ว่าคุณจะทำบุญตอนไหนนะคะ ตอนนี้จิตที่เขาอาฆาตคุณไม่มีอีกแล้วค่ะ จิตที่เขาอาฆาตคุณและเขาได้เดินทางไปสู่ในภพภูมิที่เขาต้องการแล้ว นั่นเองนะคะ ทุกคน ความสุขเขาบอกเลยว่าชีวิตของเขานับตั้งแต่นะคะ เขาได้เป็นปีนี้ปีแรกปีเดียวที่เขาได้รับเต็มเปี่ยมได้รับความอุดมสมบูรณ์จากคุณอย่างเอ่อล้นนะคะ อุ๊ย สาธุ สาธุ คุณเป็นคนมีบารมี คุณเป็นคนที่โชคดีมากนะคะ และตอนนี้นะคะ บุญกุศลที่คุณส่งให้เขา มันเหมือนแม่น้ำลำธารที่ชโลมให้ชีวิตเขาได้เปลี่ยนแปลง ชีวิตเขาได้รับสิ่งใหม่ๆ จากที่เขารอคอยการนะคะ ปลดล็อก เขาอาฆาตพยาบาทคุณ เพราะคุณไม่เคยนะคะ ปลดล็อกชีวิตเขาเลย นับตั้งแต่วันนี้คุณได้ปลดล็อกชีวิตเขาแล้วนะคะ ปลดล็อกไม่ใช่ชีวิต ปลดล็อกดวงวิญญาณนะคะ เขาก็เลยไม่อาฆาต เพราะที่เขาอาฆาตพยาบาทคุณเพราะอะไร เพราะคุณไม่ยอมปลดล็อก คุณไม่รู้เงื่อนไขในการปลดล็อกเขา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะ เขารอคุณกว่าเขาจะได้เจอตรงนี้ กว่าเขาจะนะคะ หยุดอาฆาตพยาบาทคุณ เขาได้หยุดการอาฆาตพยาบาทคุณแล้ว กว่าเขาจะได้ให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะมาเจอจุดที่เขานะคะ หยุดอาฆาตพยาบาทคุณ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าบุญกุศลที่คุณทำให้เขา และก็ช่วงเวลา timing ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะคะ นั่นเองนะคะ เขารอคอยมานาน และมันก็คือจังหวะชีวิตด้วยแหละนะคะ จังหวะที่นะคะ กว่าแม่หมอก็ถามว่าแม่หมอมีส่วนไหม สำหรับแม่หมอแม่หมอว่ามีส่วนนะคะ เพราะว่ามันจะมีสายบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราไม่บอกคนไม่เผยแพร่ให้คนรู้ว่า เอ้ย ต้องทำแบบนี้ ต้องทำแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนอ่ะไม่ได้มาเจอ แม่หมอไม่ใช่คนวิเศษนะคะ ทุกคน เอาจากมาตัวตนนี่แหละ มาเป็นแบบมาบอกมาสอนทุกคนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน เขามีความสุขนะคะ วิญญาณ ดวงวิญญาณ ดวงจิตที่อาฆาตพยาบาทคุณ เขารอจนเขาได้รับบุญกุศลของคุณ ทุกคนเต็มเปี่ยมเต็มล้นนะคะ จากบางสิ่งบางอย่างที่เขารอมาเนิ่นนานแสนนาน ตอนนี้เขามีความสุข เขาไปเป็นนางฟ้า เขาไปเป็นเทวดาในภพภูมิของเขาแล้ว นั่นเองนะคะ เขาเตรียมตัวจะไปเกิดด้วยซ้ำบางคนนะคะ เขารอจังหวะที่เขาจะไปเกิดมาเนิ่นนาน บางคนรอแบบโอ้โห คุณรอมากี่ชาติก็ไม่รู้นะคะ จนกว่าจะได้มาเจอคนที่มาไขข้อไขความลับให้กับคุณนั่นเองนะคะ ก็คือนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าเป็นแม่หมอเลย <laughs> นะคะ ไม่อยากจะบอกว่าเป็นแม่หมอเลย เพราะว่าไม่อยากให้คนงมงายอะค่ะ <laughs> นะคะ ต่อค่ะ ให้ดูที่ไพ่นะคะ ทุกคนให้ดูที่ไพ่นะคะ ให้ดูที่ไพ่ ดูที่ไพ่นะคะ แม่หมอแค่เป็นแค่คนส่งสารเท่านั้นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ เมื่อเขาอโหสิกรรมให้คุณแล้ว สิ่งที่ทุกคน สิ่งที่คุณจะได้รับ นี่คือการอโหสิกรรมครั้งยิ่งใหญ่ สำหรับคุณ ถ้าเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าบุญพเวทคืออะไรคะ ถ้าใครรู้มาบอกแม่หมอด้วยนะ แม่หมอยังไม่ได้เสิร์ชหา อยู่ดีๆ แม่หมอก็คิดถึงคำว่าบุญพเวทขึ้นมานะคะ บุญใหญ่นั่นเอง แต่อยู่ดีๆก็คิดคำว่าบุญพเวทขึ้นมาทุกคน ใครรู้จักบุญพเวทนะคะ คนอีสานใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ชหานะคะ นี่แหละค่ะ บุญยิ่งใหญ่ที่คุณส่งไปให้เขานะคะ ชีวิตของคุณนะคะ จะเปี่ยมล้นไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย ที่เขามองมายังคุณ และเขาจะมอบให้คุณ ในตัวของเขา เขามองคุณว่าเป็นคนมีทรัพย์ มีโชคนับจากนี้ นั่นเองเขาอโหสิกรรมให้คุณหมดแล้วนะคะ เขาอโหสิกรรมให้คุณหมดแล้ว ตั้งแต่วินาทีนี้นะคะ ที่เขารอคอยมานานนานแสนนานนะคะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน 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 นะคะ ทุกคน นี่คือมันคือ ทุกคนเราพูดไม่ออก มันคืออะไรทุกคนรู้ไหม มันคือจังหวะชีวิต ที่จริงอ่ะ คุณจะเจอสิ่งที่ดีมากกว่านี้ ถ้าคุณเจอแม่หมอเร็วกว่านี้ เราไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของแรนดอมนี้นะ ถ้าคุณเจอแรนดอมนี้แสดงว่า โอ้โห คุณนี่ ทุกคนเราไม่รู้จะพูดยังไงอะ แต่อย่างว่าแหละกว่าแม่หมอจะมาอ่านไพ่นะคะกว่าจะแบบว่าเอ้ยเลือกที่จะมาอ่านไพ่ให้กับทุกคนมันก็ใช้ ระยะเวลานะคะกว่าแม่หมอจะมาอ่านไพ่ในเรื่องราวเรื่องจิตอาฆาตพยาบาทมันก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่อยู่ดีๆคลิปแรกจะมาอ่านไพ่ความอาฆาตพยาบาทไม่ใช่เนี่ยค่ะคือช่วงเวลา timing นะคะโอกาสนี้ไม่ได้มาบ่อยๆคุณคะนี่คือราชินีถือเหรียญนี่คือคุณจะได้เขาจะให้โชคให้ทรัพย์คุณค่ะนี่คือราชินีถือเหรียญนี่คือหนึ่งเหรียญทุกคน ทุกคนนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ นะคะคุณจะมีโชคซ้อนโชคนั่นเองนะคะสิ่งที่เขาจะให้คุณณจุดนี้เขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ในภพภูมิที่เป็นภพภูมิที่สูงกว่าคุณแล้วนะคะเขาได้รับเต็มเปี่ยมเขาพร้อมที่จะลงมาเกิดในอีกในภพหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วสิ่งที่เขาให้คุณคือรางวัลที่เขาให้คุณคืออะไรคุณรู้ไหม เงินเงินเงินนะคะการงานของคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองคุณจะมีโชคเข้ามานะคะ โชคในด้านการเงินนะคะบางคนได้บ้านใหม่ได้รถคันใหม่นั่นเองนะคะทุกคนนะคะโอ้ยมือเราสั่นหมดเลยทุกคนนะคะ เขามาบอกคุณว่านะคะที่ผ่านมาเขารอจังหวะโอกาสที่ให้คุณได้ปลดปล่อยเขาเนี่ยเขารอมานานแล้วนะคะการเงินของคุณที่มันเคยไม่คล่องต่อจากนี้คุณจะมีโชคเข้ามานะคะโชคครั้งใหญ่นะคะโชคครั้งใหญ่โชคใหญ่ๆเลยนะคะและคุณจะหมุนเงินได้นั่นเองนะคะบางคนบุพการีพ่อแม่ของคุณนะคะที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิดนะคะเจ้ากรรมนายเวรของคุณจิตที่อาฆาตนะคะที่คุณผูกพันกับเขามาคุณไปทำอะไรเขาไว้นับจากนี้ เขามาลาคุณเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเขามาลาคุณเรียบร้อยแล้วนะคะจุดนี้เขาไปอยู่ในภพภูมิ อีกโลกขนานหนึ่งแล้วและเขามาลาคุณด้วยคลิปนี้ค่ะ ทุกคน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  ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เขามาลาคุณในคลิปนี้และเขาไปเกิดใหม่สิ่งใหม่ๆเขารู้ไหมว่าเขามามอบอะไรให้คุณเขามอบแต่เงิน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 ดีไม่ดี นะคะเขาอาจจะเกิดมาเป็นลูกเป็นหลานคุณนั่นเองนะคะถ้าใครมีลูกมีหลานนะคะที่กำลังมีน้องมีเบบีนะคะนั่นแหละค่ะ นะคะต่อไปทุกคนทรัพย์โชคเขามา7เหรียญคุณจะมีโชคมีทรัพย์หมุนเงินเงินของคุณจะเหลือเหลือเหลือล้นล้นทุกคน มือเราสั่นไปหมดเลย The World ความสุขเหลือๆความสุขล้นๆเงินเงินนี่คือราชินีถือเหรียญนี่คือโชคลาภการเงินของคุณจะคล่องขึ้นเงินของคุณคุณจะมีเงินเก็บเงินออมคุณจะมีเงินไปเที่ยวทั่วโลกและตอนนี้ชีวิตของเขาก็มีความสุขเมื่อคุณส่งความสุขให้เขาอุทิศบุญให้เขาไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเฮ้ยเขาหยุดอาฆาตคุณแล้วนะแต่พอเขาหยุดอาฆาตคุณแล้วคุณก็ไม่ทำอะไรให้เขาเลยไม่ใช่นะคะคุณจะต้องให้เขาทำให้เขาทุกๆเวลาที่คุณนึกได้คุณทำให้เขาเลยค่ะส่งบารมีให้เขาเลยค่ะนะคะแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ภพภูมิที่อาฆาตคุณแล้วเขาจะกลับกลายเป็นนางฟ้าเทวดาที่มาช่วย support คุณคุณจะไม่มีจนคุณจะไม่มีเจ็บ อีกต่อไปคุณจะไม่มีคำว่าขาดแคลนอีกต่อไปเพราะขึ้น The World บางคนนะคะ ทุกคน นะคะ เราบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ใหญ่คอยคุ้มครองคุณตัวตนของคุณมีณหน้าทองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่มาก คุ้มครองคุณอยู่คุณตกน้ำไม่ไหลคุณตกไฟไม่ไหม้แล้วสิ่งที่คุณดูนะคะเนี่ยค่ะนะคะคือเทวดาเลยคนที่คุ้มครองคุณนะคะเขากลายเป็นเทวดาและเขาจะกลับมาคุ้มครองคุณนะคะบางคนได้ไปผุดไปได้ไปเกิดในภพภูมิที่เขาต้องการและการที่เขาไปเกิดในที่นี้เขาไปเกิดไม่ไกลจากคุณหรอกค่ะนะคะเขาอยู่ในอาจจะเป็นลูกเป็นหลานคุณนั่นเองค่ะแล้วสิ่งที่เขามอบให้คุณคุณดูสิคะ นะคะตอนนี้เขาไปอยู่ในไหนคะเขาไปอยู่ที่เป็นเทวดาค่ะนะคะเป็นเทวดาพร้อมที่จะลงมาเกิดนะคะ เกิดนี้ เกิดเขาจะเกิดกับใครคะอาจจะเป็นลูกหลานคุณเพราะว่ามันเป็น เส้นสายใยเชื่อมต่อซึ่งกันและกันนะคะเขาเรียกว่าเส้นอะไรก็ไม่รู้แม่หมอจำไม่ได้นะคะต่อค่ะทุกคนนะคะและสิ่งที่เขามอบให้คุณ อิสระนะคะเขามีความสุขที่เขามอบให้คุณเมื่อเขาได้รับอิสระเขาเดินทางไปในเส้นทางของเขาแล้วนะคะเขาไปอยู่จุดไหนนะหรอเขาไปอยู่จุดที่เขาต้องการเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะแห่งคู่ขนานเขามีความสุขเขาได้ใช้อิสระฟรีดอมนะคะไม่มีการผูกพันธนาการกันต่อไปแล้วนะคะเขาอโหสิกรรมให้คุณเรียบร้อยแล้วและเขามอบทรัพย์สินเงินทองที่เขาสะสมไว้มาเนิ่นนานแสนนานให้กับคุณตอนนี้เขาไปอยู่ในจุดที่ เขาต้องการแล้วค่ะ ทุกคนนะคะและนะคะเขามองคุณว่านะคะตอนนี้เขาไปอยู่ในจุดที่เขาต้องการจุดที่เขาเลือกเองนะคะจุดที่อยู่สูงกว่าคุณนั่นเองและเขามองลงมาหาคุณเขาก็ยังรักคุณอยู่ดีนะคะเขาเมตตาคุณอยู่ดีเขาไม่ใช่จิตที่อาฆาตพยาบาทกับคุณแล้วนะคะคุณอยากขอสิ่งใดเล่านะคะสิ่งนั้นจะบังเกิดกับคุณนะคะเขามองคุณอยู่ห่างๆ นะคะเมื่อไหร่ที่คุณคิดถึงเขานะคะก็คือเทวดานะคะเขาจะกลายมาเป็นเทวดาที่คุ้มครองคุณในอนาคตนั่นเองนะคะเขาขอมาเป็นเทวดาประจำตัวคุณด้วยซ้ำ แล้วทำไมเราพูดคำนี้ <laughs> ทุกคน นะคะนับจากนี้นะคะเขาไปอยู่จุดที่สูงสุดแล้วเขาจะมาเป็นเทวดาที่คุ้มครองคุณที่คอย support คุณที่คอยป้องกันเป็นเกราะคุ้มภัยให้กับคุณนั่นเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนับจากนี้ไม่ต้องกลัวอันตรายอะไรทั้งสิ้นชีวิตนี้คุณจะไม่มี ความอันตรายมาสู่คุณอีกแล้วแต่คุณจะต้องทำบุญให้เขาบ่อยๆนะคะพลังเขาจะมีเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ยิ่งวันออกพรรษาวันเข้าพรรษาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันวิสามั้งนะคะที่ นรกปิดมันจะมี3วันนะคะ ทุกคน แล้วนะคะสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เขามอบให้คุณเขาจะมาเป็น เพชรเกราะป้องกันเดี๋ยวนะ เพชรเกราะป้องกันคุณนะคะให้ชีวิตคุณได้รับโอกาสใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆงานใหม่ๆถ้าคุณหวังว่าคุณอยากได้งานสิ่งที่เขาจะมอบให้คุณคือนะคะการงานใหม่ๆถ้าคุณธุรกิจใหม่ๆของคุณเงินหลั่งไหลเข้ามานะคะมาแบบสายฟ้าฟาดเลยค่ะมาแบบสายฟ้าฟาดเลยนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะทุกคนเราตื่นเต้นกับทุกคนนะเนี่ย ทุกคนนะคะในยามค่ำคืนบางทีนะคะเขาจะมาหาคุณในยามค่ำคืนนะคะเขาจะมีสายสัญญาณเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะนะคะงานใหม่ๆจะเข้ามาคุณไม่ต้องเป็นกังวลให้คุณหยุดกังวลได้เลยนะคะเขาอโหสิกรรมให้คุณแล้วให้เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรที่เขาจะไม่ให้อภัยคุณนะคะ ทุกคน นับจากนี้คุณเตรียมตัวรับความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใดในยามค่ำคืนคุณขอคุณสวดมนต์คุณภาวนา คุณไม่ต้องไปไหนไกล ไม่ต้องลงทุนโรงแรมโอ้โหขับรถมาจากกรุงเทพไปกาฬสินธุ์ไปไหว้หลวงปู่ศิลาแบบนี้ไม่ต้องหรอกค่ะนะคะ เพราะนะคะถ้าดวงเราอ่ะมันยังไม่ถึงจุดจังหวะชีวิตอ่ะยังไงเราก็ไม่ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสวดมนต์นั่งภาวนาอุทิศให้เขาแล้วก็ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตร เราจะใส่บาตรเราจะบอกเลยว่าเราจะไม่ใส่บาตรเหมือนกับคนอื่นนะคะ เราจะใส่ข้าวโพดมันแล้วก็มันเผือกต้มอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำผึ้งบางวันนะคะ แล้วก็เราจะใส่ทุกวันเกิดของเราอันนี้นะคะ แล้วนี่คือจักรวาลคุณเชื่อมต่อกับเขาได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าแม่หมอมาส่งสารให้แล้ว นั่นเองนะคะ และเขากับคุณเชื่อมต่อติดกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะนะคะ มีแต่คุณจะมีแต่ความมั่ง คุณเตรียมรับโชคลาภก้อนใหญ่ได้เลย คุณจะมีเงินเก็บเงินออมนะคะ เหลือเหลือเหลือล้น เหลือเหลือเหลือทุกคน ทุกคน และนะคะ การงานของคุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดจากหนึ่งไม้เท้า เห็นไหมคะ ธุรกิจใหม่ไม่ว่าคุณจะเริ่มงานใหม่ คุณจะได้ตำแหน่งงานที่ดีที่ใหญ่ เป็นตำแหน่งที่สูง ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจของคุณนับจากนี้ มันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา และมันจะมีชื่อเสียงขึ้นมาราวปาฏิหาริย์นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือการ support ของเขานะคะ นี่คือการ support ที่เขามาให้คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรนับจากนี้นะคะ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา ทุกคน แม้ความรักนะคะ คุณต้องการความรัก คุณก็จะได้ความรักนะคะ ความสมหวังจะมีโอกาส จะมีคนมามอบโอกาสดีๆ นี่คือเขานั่นแหละค่ะ ขี่ม้าขาว แม้คุณนึกถึงเขา คุณต้องการว่าตอนนี้หนูเป็นอย่างนี้ หนูเป็นอย่างนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวหนู ที่จิตที่อาฆาตต่อหนู เมื่อคุณได้รับส่วนบุญกุศลนี้ จงนำพานะคะ ให้หนูได้รับนู่นนี่นั่นก็ว่าไปแบบ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน ทุกคน ทุกคนอย่าว่าเรานะนะคะ นี่คือราชาถือเหรียญ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เขามามอบให้คุณทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงจะได้ก่อนนะคะ โชคลาภก้อนโต ผู้หญิงจะได้ก่อน ตำแหน่งอะไรต่างๆนะคะ ดวงนี้ผู้หญิงจะได้ก่อนนะคะ และผู้ชายก็จะได้ตามมา คุณโอ้โหคุณเป็นดวงราชาโชคดาวเทวีโชคที่ ทุกคน ทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะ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 ทุกคนชีวิตใหม่คู่รักคู่ทรัพย์คู่โชคทุกคนทุกคน The World ทุกคนทุกคนอย่าว่าเรา นะคะ เราบอกแล้วว่าคุณเป็นคู่กัน The World นะคะรักทางไกลรู้ไหมว่าเราจะเปลี่ยนตรงไหนคุณดูนี่ราชินีถือเหรียญและนี่1เหรียญโชคลาภนะคะการเงินการทองมีทรัพย์มีโชครวยเหลือๆรวยล้นๆรวยไม่เผื่อใครนั่นเองนะคะทุกคนค่ะเราจะเอาราชินีกับราชาไว้คู่กันนั่นเองนะคะบางคนจะได้เดินทางไกลต่างประเทศจะนำพาเงินมาให้คุณเพราะมันขึ้น The World และ Chariot เขาได้เดินทางไปอยู่ในภพภูมิที่เขาต้องการแล้วนั่นเองนะคะทุกคน ทุกคนเราตื่นเต้นมากเลย1เหรียญคือโชคลาภนับจากนี้นะคะคุณจะมีเงินปลดหนี้ปลดสินแล้วยังมีเหลือเงินเหลือเก็บนะคะมีเงินมีโชคมีลาภมีเงินปลดหนี้ปลดสินแล้วมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นั่นเองค่ะคุณจะไม่ขัดสนอีกต่อไปที่ผ่านมานะคะคุณยังไม่ได้มีสายสัญญาณบอกยังไม่มีผู้ส่งสารมาบอกคุณว่าคุณจะต้องทำอะไรอะไรแบบนี้แต่เมื่อมีผู้ส่งสาร อ่ะแม่หมอนี่แหละค่ะเป็นผู้ส่งสารให้คุณนะคะ โชคลาภจะมาได้แบบสายฟ้าฟาดคุณจะมีโชคลาภเข้ามาแบบสายฟ้าฟาดเลยคุณเห็นไหมคะเนี่ยค่ะนะคะราวปาฏิหาริย์นี่คือม้าสีหมอกส่งมาให้คุณเลยค่ะนะคะโชคลาภม้าสีหมอกนะคะการเดินทางคู่รักชีวิตคุณ จะเจอแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะชีวิตคุณนับจากนี้ใครเจอแรนดอมนี้ อภิมหารวยพูดได้แค่นี้ใครเจอแรนดอมนี้คืออภิมหารวยเท่านั้น ราชาถือเหรียญราชินีถือเหรียญ1เหรียญ2เหรียญ7เหรียญนั่นเองนะคะการงาน3เหรียญนะคะคืออาณาจักรของคุณคลิปนี้เป็นคลิปของคุณโดยทันทีทันใดเหนือความคาดหมายจุดสิ้นสุดของความอาฆาตพยาบาทเปลี่ยนเป็นจากความอาฆาตพยาบาทเปลี่ยนเป็นเทวดาที่มาคุ้มครอง support คุณทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินนั่นเองค่ะรวยเหลือๆรวยเหลือล้นทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยนะถ้าใครเจอคลิปนี้แสดงว่าวาสนาคุณ มาถึงแล้วนั่นเองทุกคนทุกคน congrats มากๆเลยนะคะขอแสดงความยินดีคนที่ได้เจอคลิปนี้นะคะขอแสดงความยินดีอย่างใหญ่หลวงค่ะนะคะวันนี้แม่หมอก็ไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนรับเต็มๆเงินทะลักไหลเข้ามาเหมือนแม่น้ำเหมือนอะไรดี เหมือนน้ำป่าไหลหลากไหลเข้าไปใน ชีวิตคุณนับตั้งแต่วันนี้เลยค่ะไหลเหมือนน้ำป่าไหลหลากเลยนะคะวันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ